ตอนนี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับผมว่ามีการปะทะปะทะกันเกิดขึ้น
คนแถวเนี้ยแสดง
อันนี้
ใจเย็น เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อยทุกคนกำลังจะกลับ รถเดินเจอโดนเจิมกลางคันเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องช่องอะไรครับ
สองแสบสตอรี่
วันนี้อยู่ที่หน้าเวทีมวยสนามมวยราชดำเนินไม่ใช่ลุมพินีมาดูศึกวันลุมพินีครับวันนี้น้องสาวคนที่สิบหรือว่าดวงดาวน้อยลูกทางดินนะน่าจะมี
น่าจะมีใช่
ชกใน ONE Championship เป็นครั้งแรกครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยชกมาในใน Road to ONE แต่ว่าครั้งนี้ก็เพิ่งมาชกเป็นครั้งแรกครับก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศทั้งอัฒจันทร์แล้วก็ข้างในครับว่า
เป็น react react ดูแล้วก็บรรยากาศหลังเวทีนิดหน่อย
อ่าว่าสองคนนี้นี่จะแสดงปฏิกิริยาแบบไหนเวลามวยต่อยกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ลี่หลับลี่หลับ
ลี่หลับแล้วเหรอ
ไม่ดูมวยอ่ะลี่หลับใช่ไหม
จริงเหรอ แล้วเราหลับไหม หลับไม่หลับก็ไปติดตามครับผมเดี๋ยวรอดูโอเค
นี่บรรยากาศก่อนเข้านะคะเรามาดูว่าทำอะไรกันอยู่ต้าทำอะไรอยู่
นั่ง
นั่งกินไก่ทำอะไรจ้า
นั่งเล่นจ้า
บรรยากาศนั่งรอกันนี่สวัสดีครับ เชียร์ใครครับ
เชียร์ดวงดาวน้อยครับ
ถ้าไม่เชียร์ดวงดาวน้อยนี่โดนไล่กลับบ้านเลยนะ ไปไปทุกคนเราไปดูกันต่อบรรยากาศ
นี่ครับบรรยากาศกำลังรอครับคุณจูโอ้โหจูไม่ถ่ายด้วย
โอ้โหยังไม่ทันให้สัญญาณไม่ทันให้สัญญาณก็เป็นธรรมดาครับยืนคุยกับเทรนเนอร์สบายสบาย
สบาย
ครับก็เดี๋ยวรอติดตามดวงน้อยเร็วๆนี้ครับผมเพราะว่า เราอยู่ในเวลามาหกโมงห้าทีครับอ่าแปดนาทีครับผมก็ถือว่าในการแข่งขันครั้งนี้ครับดวงน้อยเต็มที่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดวงน้อยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูครับผม
อ่าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศเดี๋ยวรอดูกันครับผม
โอเค
ดูโต๊ะดูโต๊ะดูโต๊ะตอนนี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับผมว่ามีการปะทะปะทะกันเกิดขึ้นสำหรับรุ่นใหญ่ครับว่าโต๊ะกับแชร์ทะเลาะกันจริงๆอันนี้ไม่ได้จริงเนี่ยโต๊ะนั่งเหงาอยู่คนเดียว โต๊ะโต๊ะแชร์ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนไปพักสงบสติอารมณ์
สถานการณ์ตึงเครียดอยู่ตอนนี้
กูนี่ไม่เครียดแล้วเขาเครียดอยู่คนเดียวนั่นแหละ
แล้วทำไงสถานการณ์นี้
ทำใจอ่ะ
โอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันไปง้อแชร์ครับผมนี่แชร์กำลังงอนอยู่เดินไปหน้าเวทีมวยคนเดียวครับผม
ทำอะไรกันอยู่จ้า
รอระหว่างรอเชียร์ดวงดาวน้อย
ระหว่างรอเชียร์เพิ่มพลังใช่ไหมคะมีน
นี่เป็นไงครับ
เป็นไงหิวเปล่า
ฝากรายการหน่อยฝากรายการเรา
ฝากรายการเร็วเร็วเร็ว
ฝากเป็นกำลังใจวันที่ยี่สิบเจ็ดได้นะครับ
แหม
บ้านลุงนานีครับ
ไปจัดไป
กินด้วย
เฮ้ย
อย่าหลังพูดเรื่อง
ไม่กล้ากินต่อเลยค่ะมิน
ไอ้นี่ไอ้นี่แม่ง
เออไปทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างเข้าไปข้างในนะคะ เข้าข้างในกันค่ะ
เย้
นี่ค่ะวุ้ยสวยเช้งกระเด้งใช่นะ ใครคะเนี่ย แหมบรรยากาศทักทายเลยค่ะ ช่องสองแสบสตอรี่
วันนี้มาเชียร์ดวงดาวน้อยนะคะ เนื่องจากว่า
โอเคฝากเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ดวงดาวน้อยด้วยนะคะ วันนี้มาเต็มค่ะดวงดาวน้อยสู้ๆค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โดนบ้าง โดนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเอออย่าประมาท เออ เออ ปลายเท้าดิลงมาปลายเท้า ครับ ครับครับเรา เออ
ดวงดาวน้อย ว้าว โอ้ย
ดีมากเลย ดีมาก
Three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision.
ตอนนี้นะคะเราชมเสร็จแล้วเราจะมาดูถามทุกคนว่าเป็นไงบ้างคะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ คือทำไมเรา
เป็นไงบ้างคะ
บอกเลยว่าสะดุ้งมากเลยนะคะศอกนี่สะดุ้งจริงๆวันนี้คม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 มากแม่
ศอกคม
คือเลือดติดนี่เลย
จริง
ว่าจะยืมไปหั่นเนื้อที่บ้าน
โอ้โห
คมจัดคมจัด
เป็นไงบ้างคะ
คมจัดคมจริงพันคอคนแถวเนี้ยเสื้อแดง
อันนี้
ใจเย็น
มีคนลอกกัน
ยิ้มพันคอคนแถวเนี้ยเสื้อแดง
ใจเย็น
เสื้อดำมืดดิ ไหม
เป็นยกที่หนึ่งไง มาค่ะน้องคนเล็กเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีเจี๊ยบ
เป็นไงบ้างคะ
โคตรโหดพร้อมภาพประกอบ
โอ้โหโหดจริงค่ะเป็นไงบ้างคะ
นี่ครับ เสียดายสามแสนห้าไม่มา
โอ้ยสามแสนห้าหมื่น
เกือบแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ครับผมตอนนี้เดินมาเอากล้องที่เมียครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับตอนนี้น้องสาวผมกำลังนี่กำลังให้หมอเย็บอยู่แล้วก็ พี่น้องครอบครัวก็รออยู่นอกเวทีนะแต่ว่าตอนนี้ต้องให้หมอเย็บก่อนเพราะว่าคู่ชกเพิ่งเย็บเสร็จแต่ว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีไม่เกินนี้ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศก็วุ่นวายแบบนี้เลยครับเพราะว่า รอค่อนข้างนานนะเพราะว่าดวงดาวน้อยต้องเย็บครับไม่ได้เย็บข้างนอกเดียวนะต้องเย็บข้างในด้วยแล้วก็เลย มันต้องใช้เวลานานในการเย็บเพราะว่าเพื่อจะให้ทำให้แผลสวยครับบรรยากาศก็ทั้ง เอฟ ซี ทั้งครอบครัวแล้วก็ คนที่มาให้กำลังใจดวงน้อยกันเยอะมากเลยครับผมนี่บรรยากาศ โอเคเฮ้ยไอ้นี่เป็นไงบ้าง ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับเพราะว่าบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยวันนี้ก็ครอบครัวมีความสุขทุกคนมีความสุขครับที่มาเชียร์ดวงดาวน้อยแล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยอาจจะวุ่นวาย
ใช่มีความสุข
นิดหน่อยช่วงถ่ายรูปนะเพราะว่ามี
ใช่
F ทั้ง เอฟ ซี มีทั้งคนในครอบครัวแล้วก็มีแฟนคลับหลายๆคนเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไซดาเนียครับ
ไซดาเนียไปไหนนะเดี๋ยวมีต่อคลิปไซดาเนีย
อ่า ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ไป
และอีกอย่างหนึ่งในบาง
สวัสดีครับวาร์ปมาในวันที่สองครับผมก็วันนี้กำลัง
ในบางช่วงบางตอน มันจะมีถึงการ
เดินทางอยู่บนรถเลยตอนนี้
เขียนว่าเป็นเกิดขึ้นมาหรือว่า
เดินทางไปเวทีมวยราชดำเนินครับผมวันนี้น้องสาววันที่สิบห้าชก
ท่านอาจารย์คุณนั่งสมาธิ สนทนากับหลวงพ่อทวดอะไรเงี้ยอันนี้ของ
อ่าไซดาเนีย เปิดคลิปแบบเดือดๆนิดนึงครับผมเพราะว่าวันที่สองก็ รีบๆด้วยเพราะว่าวันนี้มวยต่อยไวคู่สองดูบรรยากาศสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมีหลายคนเลยจูต้าฮัสซูน่า ครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับผมว่า วันนี้ไซดาเนียจะเอาชนะกลับบ้านได้หรือไม่ครับผมแต่อันนี้รถติดอยู่อยู่เส้นหน้าราม
มึงลิ
สิ่งที่เราขาดไม่ได้ที่บ้างแน่นอน
มึงลิเปิดดิ ลิ
เมื่อก่อนสมัยเรียนก็ทำกิจกรรมด้วยกันอย่างนี้แหละประจำแล้วก็
ลิ
นี่ตื่นแล้ว
พอโตมามันก็แบบแยกย้าย
พร้อมไหมเนี่ย
แต่งหน้าได้
โอ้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  พร้อมยังนี่ป้ามีวิธีทำให้ตื่นไว
ไปเองนั่งรถไฟฟ้าหลายต่อแล้วไปต่อแท็กซี่อีกเนี่ยมันลำบาก
ตอนนี้เราก็ถึงเวทีราชดำเนินที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซาดาเนียกันนะคะโอเคไปกันเลยทุกคน บ๊ายบาย นี่นะคะเราว้ามาดูสาวๆก็มี action ถ่ายรูปนิดหน่อย
ถ่ายรูปก่อนเนาะ
เนาะคนเรา ไปจริงอะไรนะ อะไรนะ
น่าขโมยเฮ้ยแบบไม่ใช่อะไรเดี๋ยวแบบมันนะ
โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลดิ
ฮัลโหล จากเจ็ดประมาณ
Happy birthday จ้า
เอ้ย Happy birthday นะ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  เออ
นี่ครับบรรยากาศในห้องแต่งตัว นี่ กำลังพันมือครับมี เอฟ ซี ชาวจีนมาถ่ายรูปพี่ทำอะไรอ่ะครับพ่อโจ โจ โอ้คิดทีบ มาดาพูดพูดให้ฟังหน่อย ภาษาจีนที่พูดได้ เชียเชียเชีย ครับพ่อ
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่มากับ อะไรคน พี เอฟ ซี คือเมื่อกี้โดนยึดขากล้องไปทุกคน โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างใน
พี่มีอยู่ไหน อันนี้จากพี่บอยท่าพระจันทร์ โอ้ยจริงเหรอ
ครับผมบรรยากาศก็มีความสุขสองวันติดครับไซดาเนียก็นำความสุขให้ครอบครัวอีกครั้งครับวันนี้เป็นวันที่สองที่พามวยมาชกครับที่ เวทีมวยราชดำเนินก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยครับแล้วก็คิวต่อไปจะเป็นคามินแล้วก็หลานๆนะมีวันที่ยี่สิบเจ็ดมีวันที่สามสิบแล้วก็อีกทีเลยก็คือบางอาดัมครับที่ญี่ปุ่นเจแปนวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะเอา วินกลับมาฝากแฟนๆได้ไหมครับเป็นไงบ้างจูเนียร์ชกวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
ใจมันใจครับ
เป็นไงบ้างครับจูเนียร์ทำทำไงวันนี้จูเนียร์ทำไง เฮ้ย เหรอหนูต้องเอาไปใช้บ้างนะ โอเค พูดกับกล้องหน่อย โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบังลี่อะบังลี่ไปไหนบังลี่ได้ดูมวยไหมบังลี่ได้ดูมวยหรือว่าบังลี่หลับ ไม่หลับ โอ้โหเป็นไงไซเนียวันนี้ชนะแล้ว
โอ้สุดยอดไปแล้วพี่
แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
รู้สึก เหนื่อยล้าอ่อนเพลียอยากนอนเหลือเกิน
โอเค
นี่คือเป็นไร
อ่าครับผมไซเนียชนะแล้วครับผมแล้วก็มีเมื่อวานตัวน้อยเป็นไงเมื่อวาน
น้อยเป็นไงครับ ชนะคะแนนค่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไป
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday.
Thank you ก็สุขสันต์วันเกิดให้กับดวงดาวน้อยครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมีโป๊ะป้าโป๊ะป้าวะ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศก็จะคึกคืนเพราะว่า
อยากคุย
ชนะทั้งสองคนนะชนะสองคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวมีทั้งในเวทีแล้วก็ข้างนอกเวทีตามบรรยากาศกองเชียร์เลยครับผมก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับครอบครัวสองแสบตอรี่อาซาอาซารีบางรัฐแล้วก็เจไอครับผมแล้วก็ค่ายมวยลูกแผ่นดิน เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุนิดหน่อยทุกคนกำลังจะกลับ รถเดินเจอโดนเจิมกลางคันเลย เนื่องจากเรานี่ออกจากเวทีมวยราชดำเนินใช่ปะ กำลังเลี้ยวโค้งมาปุ๊บ เรามาเลี้ยวโค้งปุ๊บคุณลุงตามหลังเรามาแล้วก็ปึ้งเข้าให้นั่นแหละตอนนี้กำลังเรียกประกัน เครียดนิดหน่อยเอ็นดูคุณลุงอ่ะมองรถก็ <laughs> นั่นแหละทุกคน เหตุการณ์ก่อนกลับบ้านนะคะไม่มีอะไรมาก โอเค ไปดูรถ เป็นไงบ้างจ๊ะเด็กๆฟินเวอร์ฝนตกพี่ลานเป็นไงตกใจไหม
ฟินเวอร์ ฟินจัง เหตุการณ์ฟินฟินวันนี้ บางรัน ชิวไม่ชิว
ไม่มีใครสนใจ
เขากำลังนั่งเถียงอยู่ว่าน่าสงสารจังคนบอกไม่เห็นน่าสงสารเลย
ใช่ โอเคทุกคนเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะ
วิว
อะไรคนไม่ใช่ผี